ใช้ไปไหนไม่ใช้ มาใช้ให้เราไปตัดหญ้า จะทำเป็นไหมเนี่ย พี่อ้ายนะพี่อ้าย ไม่รู้จักอยู่บ้านเลย
อ้าวจมอะไรอีล่ะ
ไม่ได้ชื่ออีล่าค่ะชื่อมิ้น
เอออีมินว้าย <laughs> อีหลามันเป็นคำน่ารักของคนอีสาน
<laughs> พี่ใหญ่ไปไหนคะ
เข้าใจว่า กะสิมานั่งเล่นนี่ละมาเวียก
เล่นอะไรคะ
เล่นของว้าย
ได้ไม่ได้
นั่งจมอิหยังเลยนี่
โอ้ยหนูง่วงนอนพี่อ้ายก็ไม่อยู่
เอาคือบ่นอน เมื่อคืนบ่ได้นอนติ
โอ้ย ไม่ได้นอนค่ะ
เฮ็ดหยังอยู่
มัวแต่ฝัน
ว้าย <laughs> ฝันว่าหยัง
ฝันว่านอนไม่หลับ
เหี้ย
ตื่นมายังง่วงอยู่เลยค่ะ
โอ้ยสมพ่อผู้ใหญ่ก็ง่วงคือกันแหล้ววะ
ฝันเหมือนกันเหรอคะ ฝันอะไรคะ
ฝันมานั่งคุยกับมึงนี่ล่ะ
ไม่
จนฮอดตีสี่
ตลกอีกแล้ว เลยง่วงอยู่เนี่ยไปไหนก็ไม่ได้เนี่ย
เออ ว่า
พี่
ไปสิไปกล่อมนอน
เดี๋ยว <laughs> มีภารกิจอยู่นอนไม่ได้
เอ้าเฮ็ดหยัง
ก็วันนี้พี่อ้ายเขาไม่อยู่เขาบอกให้หนูไปตัดหญ้าหน้าบ้านให้หน่อย
ตัดก็ไปตัดตัวอีหล่าเอ้ย
เดี๋ยวอันนี้มัน
เวียกเฮา
หนูใช้ไม่เป็นเลยดิให้หนูไปตัดยังไง
ก็ กรรไกรตัดหญ้าแบบมือ
หนูเคยแต่เขาในเครื่องแง
โอ้ย
แง
อันนี้เขาตัดแบบสบายๆ
อะไรอ แล้วหนูต้องใช้อันนี้เหรอ
ใช้นี่แหละ
จะใช้เป็นไหมเนี่ย
ฮะโอ้ยใช้บ่เป็นจังได๋ใช้ง่ายคือสิตายนี่
ไปตัดหญ้าให้หน่อย
งะ ว้ายบ่แม่นจังซั่น
ไม่ใช่เหรอนี่ก็ใช้
มันไปอีหลีสิตื่นนี่แหละ
<laughs>
<laughs> เฮาไปแล้วก็นั่งลงแล้วก็งะขาตัดโลด
นั่งลง
เอองะขาตัด
งะขาตัด
เออแค่นั้นก็แล้วอีหล่า
ถ่างขาตัด
เออถ่างขาตัดเลย
อ๋อเดี๋
มันก็บ่ยากเด้ล่ะพ่อใหญ่ก็ตัดคือกันอยู่พุ่น
ยวลองดูนะ
เอาฟ้าวไปเฮ็ดเดี๋ยวพ่อใหญ่ไปไล่งัวก่อน
จ้ะขอบคุณนะคะที่แนะนำ
จ้า ติ้งติ้งติ้งจักบาท
<laughs>
<laughs> ไปก่อนเด้อ
เดินดีๆระวังลื่น
เอื้อย
<laughs> ตลกอีกละ ต้องไปตัดหญ้าสักหน่อยละ เดี๋ยวพี่อ้ายกลับมาตัดหญ้าไม่เสร็จบ่นอีก พี่ผู้ใหญ่บอก ถ่างขาออก แล้วก็ตัด ไม่เห็นจะขาดเลย โกหกหรือเปล่าวะพี่ผู้ใหญ่เนี่ย ถ่างขาออก แล้วก็ตัด มันทำไมไม่ขาดวะ โอ้ย หลอกลูกบ้านหลอกลูกบ้านหลอกลูกบ้านพี่ผู้ใหญ่
เอา
นั่งตัดทั้งวันจะเสร็จไหมเนี่ย
เฮ็ดหยังอีหล่ะ
อ้าวแม่ผู้ใหญ่มาพอดีเลย
เฮ็ดหยัง
ตัดหญ้าค่ะ
ตัดหญ้า
ไม่ขาดเลย
คือบ่ขาด
ก็หนูก็ตัดตามที่ผู้ใหญ่เขาบอกอ่ะ
ตัดจังได๋
เขาบอก ถ่างขาออก
เออ
แล้วก็ตัด
ตัดทำไมบัดนี้
หนู ก็ถ่างขาออก
โอ้ย
ตัด มันไม่ขาดเลยแม่ผู้ใหญ่
ถ่างขากรรไกรบ่แม่นถ่างขาโต
อ้าวเหรอ
โอ้ยนางอันนี้แม่
โอ้ ย แกไม่ได้บอกสักแอะเลยว่าให้ถ่างขากันไกลนี่
วันนี้เฮ็ดโดนแล้ววะ
ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ
โอ้ย
ยังไม่ขาดเลยแม่ผู้ใหญ่
เออเอาเฮ็ดต่อไปกลางรถ
ตายละ
เออ
โอ้ ยังไงวะเนี่ยถ่างขาออก ตัดของตัวเองยังง่ายกว่า เหนื่อย พักก่อนแล้วกัน ไม่น่าจะได้เสร็จง่ายยาก
สั่งของมามาฮอดแล้วคือใส่บ่เป็นเฮ็ดจั่งใดน้อ นี่ล่ะ ญ้อนว่าคนบ้านนอกเนาะไอ้มิ้นมันก็บอกให้สั่งมาก็สั่งมาอยู่แต่เฮ็ดบ่เป็นบัดทีนี้ตาย ใส่จั่งใดสิบ่ มันก็บ่เห็นตั่ว โอ๊ยจักอิหยังบุมิ้นอยู่ไสน้อ มาบอกข้อยแหม
เอา เฮ็ดหยัง
เอาพี่อ้าย โอ๊ยสั่งอัน
โอ้ฮ้อนฮ้อน
แว่นตามาไอ้มิ้นบอกให้สั่งมาลองใส่เบิ่งว่าซั้น
ฮะ
แว่นตา
โอ้ยอยู่บ้านนอกบ้านนาใส่เฮ็ดหยังอีหล่ะ
เอาอยากลองเนาะไอ้มิ้นมันบอกว่าใส่แล้วมันจั่งเท่มันจั่งงามแบบเวลาถ่ายรูปแบบเซลฟีจั่งซี้
บ่เคยใส่
บ่เคยใส่แล้วเนาะไผสิมาเคยใส่
จั่งซั้นล่ะอ้ายก็ผิดเองที่พาตัวมาอยู่บ้านนอกโพด
จังมา นั่นล่ะ
ใส่บ่ยากดอกอีหล่ะ
ใส่จั่งใด
งะขาสุบโลดแล้ว
ฮะ
งะขาสุบโลด
งะขา
เอองะขาสุบแล้วก็
มันก็สิได้เลยบ่
เออก็ได้เลยล่ะเนาะเอื้อยตัวไปไสนี่
จักไปไสบุไปเก็บเห็ดเก็บหยังแล้วบุ
เดี๋ยวอ้ายลง
ทันมาอยู่
ไปเบิ่งงัวก่อนนะ
ไปเบิ่งงัวอีกละ
เดี๋ยว
บ่แม่นมันเสียแล้วบ่
บ่เสียล่ะ
โอ้แต่อันนั้นยังเสีย
อิหยัง
บ่มีหยัง หัวโจย
จักโอ้ย เจ็บหัวโจย
หัวโจยยังเสีย แต่หัวโจยยังเสียเนาะ
เอ้ย
ไปโลดสิ เลาะเฮ็ดจั่งใดเกาะ
ฮะงาขาใส่รถ
งะ งะขา
งาขาสุบ
ซุบ
เออ กูเบื่อเด้กูพาน้องนุ่งไปอยู่ในเมืองดีกว่าเว้ย
งะขาซุบงะงะ อะ ใส่จั่งใดมันก็บ่ได้เดะล่ะ ใส่มื้อนี้ล่ะโอ้ย สั่งมาหยังเนาะมิ้นเอ้ย งะงะงะ งะ
เฮ็ดอีหยังอีกบัดนี้
อุ้ยข้อยสั่งอันแว่นตามาใส่บ่เป็นบัดนี้ เดี๋ยวพี่อ้ายบอกว่าให้งะขาแล้วก็ซุบเลยว่าซั่นงะ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ไปพุ่นกับอีนั่น
มันบ่ได้
มานี่ก็ยังมาพ้ออีนี่อีก
อิหยัง อิหยัง
เขาให้งะขาแว่นตาเขาบ่ได้บอกงะขาเมือง
ฮะ งะขาแว่นตา
เออ งะสิบ่
เอาพี่อ้ายแล้วเข้ามาว่าสิสัน
แล้วว่าจังใด
แล้วว่า งะขาแล้วก็สูบเลยแล้วว่ะ
โอ้ยก็งะขาแว่นตาแหล้วความหมายเรา
เอาแล้วก็บ่ว่าเต็มๆเนาะ
โอ้ยเฒ่าผีปอบนี่ก็ได้
อีหล่าก็บ่เคยใส่ งะ
เอางะออกแล้วก็ซุบเบิ่งดูหั่นน่ะ
งะ เออสิเนี่ยอู้
โอ้ย
นางเฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่โดน2 ชั่วโมงแล้วมั้ง
อีบ้านนอก
นั่นแหละพาอุ้มมาอยู่บ้านนอกหลาย
โอ้ย โอ้ยจะว่าเป็นจังไดเนาะไทบ้านนี้
งามเลยล่ะ งามบ่
งาม
ไปก็เด้อ โอ้สวัสดีใส่ได้ไปดอก
โอ้ย
มีน ได้แล้ว
โอ้ย งะขาสุบพะนะ โอ้ยผู้บอกก็บอกว่าเป็นบ้าเป็นบอ ว่าไปบอกเด็กหน่อยจังสั่น กูละเมื่อยนำเด้